Naruto Irregular Hunter。
สวัสดีคนด้วยนะครับถูกผม Naruto Irregular Hunter เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับก็ วันนี้ครับก็มาดู ชมจันทรุปราคาครับผมก็ผมนี่ก็ได้ วันนี้ครับเป็นวันเอ่อที่จันทรุปราคามาวันนี้ผมจะมาดูสดๆนะครับ เดี๋ยวผมขอจะตัดฉากตอนที่ไปดูจันทรุปราคานะครับโอเคนะ ครับผมซูมไปเลยนะ นี่ครับนะครับนี่ครับจันทรุปราคาผม ซึ่งกล้องผมจะไม่ชัดเท่าไหร่นะ เพราะว่ากล้องแม่งมันกาดมากไอสัตว์มองคืนไม่เห็นเลย ผมไม่แน่ใจว่าเป็นฝีมือของ Remilia Scarlet หรือเปล่านะ ซึ่งเออก็มีเออเห็นแม่แค่บางส่วนนะครับผม เห็นแค่บางส่วนเองนะเนี่ย เห็นแค่ไม่บางส่วนนะครับผมเห็นแค่บางส่วนนะ ซึ่งเออมันก็เป็นแบบนี้ครับจันทรุปราคานี่ผมไม่เห็นนะครับ เป็นสีอะไรนะใครบอกคอมเมนต์นะ ผมก็บอกว่า เออวันนี้ก็ จะมาทำคลิปจันทรุปราคาก็ทำจบๆไปครับผมโอเค เออซึ่งผมก็อธิบายเรื่องโทโฮก็เป็นคนที่ชอบเกมแนวโทโฮหรือเกมน้ำแม่เอ็กซ์อยู่แล้วก็เลย จากมาดูปรากฏการณ์นี้ครับผม ก็เลยต้องถ่ายสดๆนะเนี่ย ไม่ว่าน่าจะเป็นสีแดงน่าจะเป็นสีส้มออก เออเหลืองๆก่อนใช่ใช่โอเค โอเคครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมนาโตเอ็กซ์ Hunter ลาก่อนครับ เดี๋ยวกลับลงไปด้านล่างอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายครับ